สวัสดีค่ะ จะมารีวิวสกุชี่แช่ตู้เย็น อี พี สองนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก็จะรีบๆนิดนึงที่แรกจะเป็นปับปัมปุริน ตามจริง slow กว่านี้นะคะ พอดีอัดคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งก็ เกินห้านาทีนะคะ ก็ อย่างน้อยที่เพื่อนๆเห็น ชิ้นต่อมาจะเป็นบันเกรมะ ตามจริงบันเกรมะนี่ไม่ขึ้นเลย ต่อมาก็จะเป็น อิโมจิบัน ตามจริง slow ประมาณเนี่ยจะให้ดูนะพูดจริง ตามจริง slow ประมาณเนี่ยประมาณเนี่ย แต่ครั้นี้ยคือ ทิ้งไว้ข้างนอกหลายวันไงเอ๊ะหลายนาทีไง มันก็เลยแบบไม่ slow ชิ้นต่อมากันเลย ชิ้นต่อมาชิ้นสุดท้ายจะเป็นปลาในสุด ปลาในสุด slow มาก ถามว่าเราจับอะไร ก็ปรบมือให้ได้เลย
Taking you under the sea with The Little Mermaid. In three mermaid movie adventures with Princess Ariel. Ariel? Saturday kicks off with The Little Mermaid. Sunday, follow Ariel's daughter, Princess Melody, with The Little Mermaid two, Return to the Sea.
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปกันนะคะ บ๊ายบาย คลิปต่อไปจะมารีวิวสกุชี่คอลเลกชัน
It all starts ninth July
ก็บ๊ายบาย
Disney Channel.
อาจจะไม่รีวิวนะ ถ้ารีวิวก็จะบอกนะ